สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอินทิราปานทองนะคะเราก็มาอยู่กับเจ้าของสวนนะคะ อยากให้คุณพ่อแนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ครับก็ชื่อนายสุพนัทผลประหลัด เป็นที่ ชาวบ้านก็เรียกกันว่าพ่อน้องเกมครับก็ได้ น้องได้มาหาความรู้ก็จะได้แนะนำเกี่ยวกับ การทำเกษตรพอเพียงของครอบครัวครับ น้องมีอะไร จะถามสอบถามบ้างไหม
มีค่ะ ก็คืออยากจะสอบถามว่าทำไมคุณพ่อถึงเลือกที่จะทำเกษตรผสมผสานหรือเกษตรพอเพียงคะ
ครับก็อันนี้ก็เป็นความรู้ที่พ่อได้มาจาก ท่านพ่อหลวงท่านก็เราก็ได้นำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของครอบครัวของคุณพ่อนี่แหละ
อยากจะทราบว่าคุณพ่อทำมาเป็นเวลานานเท่าไหร่แล้วคะ
อันนี้ก็ โดยที่จำได้ก็ประมาณน่าจะเข้าปีที่สี่ ครับก็เคยทดลองปลูกมาหลายรอบแล้ว มี ตายไปบ้าง แล้วก็มา เริ่มปลูกใหม่ ก็เพื่อ ทดลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ
ค่ะที่บริเวณบ้านคุณพ่อนี่มีประมาณเนื้อที่เท่าไหร่ เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่
ทั้งหมดน่าจะประมาณ4ไร่กว่า ประมาณ4ไร่กว่า
ลืมถามว่าบ้านคุณพ่อตั้งอยู่ที่ไหน
อันนี้ก็ โดยหลักการก็เป็นพื้นที่ ที่ตั้งอยู่นี่ก็อยู่ในเขตตำบลกระโปอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ครับเป็นแนวติดกับ ของหมู่บ้านท่องเที่ยวของหมู่บ้านช้างครับ
ค่ะส่วนคุณพ่อก็ให้ความรู้เท่านี้นะคะ ขอเวลาคุณพ่อมาแบบ คุณพ่อมีเวลาอันเป็นมีค่ามาก เราก็จะขอมาสักนิดนึงนะคะ คุณพ่อจะต้องไปทำงานต่อแล้ว ก็จะส่งให้ลูกชายคุณพ่อพาไปแนะนำสถานที่นะคะ ขอบคุณคุณพ่อมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วเราก็มาอยู่กับเจ้าของบ้านแล้วนะคะ แนะนำตัวให้ ท่านผู้ชมรู้จักหน่อยค่ะ
ชื่อประกรณ์ลำพลประหลัดครับ ชื่อกล้อง
อยากจะให้คุณก้องพาไปดูเกษตรผสมผสานในบ้านที่ปลูกไว้หน่อยค่ะ ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
A few moments later.
เรามาเริ่มจากที่สวนไหนกันก่อนดีคะคุณก้อง
เริ่มมาจากสวนของสวนหน้าบ้านนะครับ จะมีต้นมะม่วงปลูกไว้
ปลูกมากี่ปีแล้วคะ
ปลูกมา3 ปีครับ
มีแค่ต้นมะม่วงอย่างเดียวเหรอคะ
ก็จะมีแค่ต้นมะม่วงส่วนแค่ของหน้าบ้านครับส่วนหลังบ้านก็มีเยอะอยู่ครับ
แล้วมะม่วงพันธุ์อะไรคะคุณก้อง
อันนี้เป็นน้ำดอกไม้ครับ
ได้ผลผลิตกี่ครั้งแล้วคะ
สองครั้งครับ
ปกตินี่เอาไว้ทานเองด้วยหรือไปขายด้วยคะ
ทานเองด้วยแล้วก็ส่งขายครับ
รายได้ดีไหมคะส่งขาย
ก็พอได้ครับ
คะตอนนี้เรามาอยู่ตรงฝั่งผักสวนครัวของบ้านนะคะ อยากให้คุณก้องแนะนำว่ามีอะไรบ้างค่ะที่ปลูกไว้
ก็จะมีพริกมีมะนาวครับแล้วก็มี ตะไคร้ มีต้นมะละกอ
อันนั้นต้นอะไรคะทางนั้น
ไม่รู้
นั่นมันดอก
อ๋อ
อืม
คือ ทำไมครับ <laughs>
แล้วตรงนั้นคืออะไรคะ
คือต้นฟักทองครับ
อยากให้คุณก้องพาเดินชมพืชผักสวนครัวหน่อยสักนิดนึงนะคะ
ได้ครับ
นำไปเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ในพืชผักสวนครัวของบ้านคุณก้องนะคะอยากจะให้คุณก้องแนะนำว่าพริกนี่ได้ผลผลิตยังไงดูแลรักษายังไงบ้างคะ
ดูแลรักษา รดน้ำครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย
ผลผลิตออกดีไหมคะ
ดีครับ ก็เก็บไว้กินเก็บไว้ขาย
อืม แล้วมีอะไรบ้างคะ ค่ะตอนนี้คุณก้องเราอยู่ที่ส่วนไหนของบ้านคะ
ส่วนข้างบ้านนะครับ ใกล้ๆสวนผัก ก็เขาจะปลูกกล้วยไว้ครับ
อืม ปลูกมานานหรือยังคะตรงนี้
ปลูกมา4 ปี5 ปีครับ
ได้ผลผลิตดีไหมคะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับคุณตา คุณตาชื่ออะไรคะ
ชื่อทา หอมหวน
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
65 66 66 ปี
เราอยากจะขอให้คุณตาพาเข้าไปดูเล้าไก่ที่เลี้ยงไว้หน่อยค่ะ ไปกันเล้ยค่ะ
ได
ตอนนี้ก็อยู่ที่เล้าไก่ของคุณตานะคะ คุณตาเลี้ยงไก่ประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณ60 ตัว
คุณตาเลี้ยงมานานหรือยังคะ
3 ปีแล้ว อุ๊ยเกินนั่นหรอมั้ง5 ปี เอาไป5 ปีเลย
5 ปีนะคะ
อ่า
แล้วไก่นี่ดูแลยากไหมคะ
ก็ไม่ ธรรมดา ก็ให้กินอาหาร แล้วก็ กลางวันก็เอาเหยื่อให้กิน ตอนเย็นก็เอาเหยื่อให้กิน ตอนเช้าก็หว่านข้าวให้กิน ตอนเย็นก็ให้กิน แค่นั้นแหละ
อันนี้ก็เป็นไก่เลี้ยงธรรมดาใช่ไหมคะ
ไก่เลี้ยงธรรมดา
ไม่ใช่ไก่ไข่เนาะแต่ถ้ามีไข่ก็
ไม่ใช่ไก่ไข่
ให้มันเป็นตัวเหมือนเดิม
ไก่เลี้ยง
ออกมา
เลี้ยงไว้กินอย่างเดียวหรือว่าขายออกด้วยคะ
ถ้ามันเยอะก็ขาย โดยมากจะขาย ว่าถ้าตัวสองตัวก็
ค่ะ โอเคค่ะ
<laughs> เออ
ขอขอบคุณคุณตามากนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ก็ครบ ทุกบริเวณบ้านแล้วใช่ไหมคะ
เหลือข้างหลังต้นฝรั่งโอ๊กพุทรา
โอเค ไปค่ะเราไปข้างหลังกันค่ะ
แล้วก็มาส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ ซื้อมาจาก คนเลี้ยงวัว แล้วก็ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นโรงสีข้าวที่บ้านครับ ไว้สีกินเอง
ดีนะคะ จะได้ไม่ต้องไปใช้โรงสีคนอื่นก็เสียตังค์เพิ่มอีกค่ะ
แล้วก็จะมี กล้วย ปลูกไว้นิดหน่อยข้างๆนี้ นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นสละนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมี ต้นกระท้อนแล้วก็ต้นพุทรา ปลูกไว้หลังสวนนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณก้องปกรณ์ลำพลประหลัดนะคะ ที่ เสียสละเวลาแล้วก็ เสียสละความรู้ มาให้ความรู้เรา ค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ